เรื่องของการเยียวยาก็ต้องพูดถึงกันแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยน้ำเริ่มลดบางคนกลับเข้าบ้านแล้วโดยเฉพาะเรื่องของเกษตรกรนะคะน่า สงสารเป็นอย่างมากเพราะว่าพืชผลทางการเกษตรเสียหายนะคะเกษตรจังหวัดลพบุรีเองนะคะก็ได้มีการเปิดเผยถึงเกณฑ์ให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ประสบภัยพิบัติด้านพืชเตรียมที่จะทำการฟื้นฟูเยียวยาต่อไป
อืมใช่พืชผลอา
นายสุชาติกลิ่นทองหลางนะคะเกษตรจังหวัดลพบุรีได้เปิดเผยถึงกระบวนการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านพืชจังหวัดลพบุรีปี 2565 โดยทางเกษตรกรนั้นจะต้องแจ้งความเสียหายแก่ผู้นำชุมชนหลังจากนั้นผู้นำชุมชนก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายแล้วรายงานข้อมูลเบื้องต้นไปยังเกษตรอำเภอและทางอบต.ก็จะแจ้งเหตุด่วนสาธารณภัยไปยังอำเภอเพื่อที่จะแจ้งป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะก็จะรวบรวมอยู่ที่สำนักงานปภ.จังหวัดและจะนำเสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อประกาศเขตสาธารณภัยให้การช่วยเหลือหลักเกณฑ์ในความช่วยเหลือนะคะเกษตรกรนั้นต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนวันที่จะเกิดเหตุมีพื้นที่เสียหายจริงอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือไม่เกินครัวเรือนละ30ไร่อย่างเช่นข้าวก็จะได้รับความช่วยเหลือ 1,340 บาทต่อไร่ พืชไร่และพืชผัก 1,980 บาทต่อไร่ ไม้ผลยืนต้น 4,048 บาทต่อไร่ ขั้นตอนการขอรับความช่วยเหลือนะคะเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นได้ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินเกษตรกรนั้นจะต้องยื่นแบบขอรับความช่วยเหลือซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.ตรวจสอบและก็รับรองตามเกณฑ์ที่กำหนดคณะกรรมการหมู่บ้านก็จะทำการตรวจสอบและรับรองความเสียหายนำรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะไปติดประกาศคัดค้านหากว่ามีคนคัดค้านนะคะก็จะต้องทำไป ตรวจสอบอย่างน้อยไม่เกิน3วันและหากว่าสำนักงานเกษตรอำเภอจะนำเสนอคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอรวมไปถึงจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือในวงเงินไม่เกิน 500,000 บาท